Bubble tea ช็อกโกแลตขนมเซเว่นที่น่าสนใจ ชานมไข่มุกหรือเปล่า ส่วนอันนี้เป็นธีมฮาโลวีน ฮาโลวีนมันผ่านมานานแล้ว แต่ว่าพี่เพิ่งจะเอามารีวิว มาดูกันว่าในกล่องมีอะไรใยแมงมุม ถือแบบนี้หรือเปล่า เปิดแบบนี้ และข้างใน หมดแล้ว 4 อัน ช็อกโกแลตที่ซองมีความต่างกัน นี่ และอันนี้ต่างกันที่ซองแต่ว่าข้างในเหมือนกันปะแปะ แบ่งกินได้ 4 ชิ้น ช็อกโกแลตนมผสมคาราเมล แล้วก็ผสมเกลือด้วย เขาเขียนไว้ <laughs> และอีกหนึ่งช็อกโกแลต bubble tea เขาบอกว่าเป็นข้าวสาลีอบกรอบไว้รูปหัวใจ น่ากินไหม มาดูกันว่าจะกรอบไหม กุกกอ ASMR ในที่สุดก็หาเจอถังหูลู่สตรอเบอรี่มาแล้วจ้า ลงคลิปไปคือฮอตมาก แต่พี่ยังไม่ได้กินรสสตรอเบอรี่และอันนี้พี่ก็เอามาจากในร้านแม่ แล้วดูสิว่ามันเหลือแค่นี้ ขายดีจ้า นอกจากนี้ก็จะมากินซูชิด้วย วันนี้พี่จะเลือกกินเป็นสีเขียว แต่จริงๆแล้วยังมีอีกหลายอย่างนะเพื่อนๆ ลองดูว่าอยากให้พี่กินสีไหนก็ลองคอมเมนต์มา เรามากินถังหูลู่สตรอเบอรี่และก็โอมากาเสะสีเขียว มาดูกัน นี่จ้าน่ากิน อยู่แบบนี้เหมือนเม็ดถั่วเหมือนกันนะ ดูความดึงด่างก่อน กินเลยนะ ไส้สตรอเบอรี่เปรี้ยวนิดๆซูชิโอมากาเสะสีเขียว ดูกันเลย นี่จ้า ตรงนี้คือเยลลี่ ส่วนอันนี้คือมาร์ชเมลโล่นะ กินทั้งคู่เลยละกัน สีเขียวคือกลิ่นแอปเปิ้ลนะหอมมาก อยากให้กินสีไหนลองคอมเมนต์มา ส่วนถังหูลู่ก็ยังเหลืออีกหลายสีเหมือนกัน เอามาจากในร้านแม่แล้ว ไม่เอากลับไปขายหรอก ไอติมร้านแม่มาใหม่ นมมังกี้ที่เขาบอกว่าปอกเปลือกได้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยเพื่อนๆอู้ yellow มาเลย <laughs> อู้นี่คือสีเหลือง yellow แล้วถ้าเกิดว่ามีดล่ะ มีดก็อีโต้ไงล่ะ นี่คือนมมังกี้นะ มังกี้ที่แปลว่าลิงหรือเปล่า แต่ที่หน้าซองเป็นรูปน้องหมีนะ เพราะคนที่เป็นลิงคือฉันเอง <laughs> ปอกเปลือกแล้วนะ ปอกยังไงล่ะเนี่ย <laughs> ปอกยังไง เราลองกัดข้างหน้าก่อน ชื่นใจมาก กัดแล้วก็ค่อยปอกนะ นี่จ้าปอกเปลือก ปอกกล้วยหรือเปล่า <laughs> บางทีก็ปอกยากแต่บางทีก็ปอกง่าย นี่จ้ะ <laughs> เดี๋ยวลองชิมอันนี้กัน นมหอมสดชื่นมากอ่ะ เดี๋ยวเรามากินเปลือกกล้วยกันสักหน่อยนะ นี่เปลือกกล้วย เหมือนเยลลี่อ่ะ เย็นชื่นใจมาก หนึบหนับมากจ้ะ นี่สินะที่เขาเรียกว่าปอกกล้วยเข้าปาก คนอะไรกินเปลือกกล้วย ชื่นใจมาก มาดูกันว่าจะแซ่บแค่ไหน พี่จะเลือกสีฟ้า ทุกคนพี่เจอบุกกุบของ MD นี่บุกกุบปรุงรสมาล่า และคลิปนี้จะมาเปิดกล่องสุ่มด้วย พี่จะเลือกสีฟ้า มาดูกล่องสุ่มกันก่อน ได้เป็นของเล่นนี่นะ ให้เพื่อนๆทายกันมาก่อนว่าคืออะไร คอมเมนต์มาเลย ระหว่างที่รอเราจะมากินบุกกรุบปรุงรสเขาให้เปิดด้านล่างนะ อันนี้ก็จะเป็นของยี่ห้อ MD นะเพื่อนๆ นี่ มาดูกันว่าจะแซ่บแค่ไหน จะเผ็ดตามหลังปะเนี่ย อันนี้แซ่บโอ้เผ็ดนะเนี่ย อันนี้เผ็ด มาถึงของเล่นดูกันว่าคืออะไรทายกันมาหรือยังเพราะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรนะ มาดูไปพร้อมกันเลยตลามเฮ้ยอะไรครับเนี่ย คืออะไรอะมีดคัตเตอร์ปะใช่ไหมเหมือนมีดคัตเตอร์เลยอะแต่เป็นของเล่นนะ มันหดเข้าไปได้ด้วย นี่นะ นี่แบบนี้ โดราเอมอนขนมเซเว่นและกล่องสุ่มและรอบนี้จะเลือกสีเหลือง yellow มีอีโต้อีโต้อีโต้เล่นมุกนี้อีกแล้วบามบามบามขนมโดราเอมอน และกล่องสุ่มสีเหลือง มาดูว่าจะมีอะไรพอรอได้โก้เอาไว้เล่นยังไง เปิดตรงนี้ได้หรือเปล่าพี่ว่าอันนี้นะจะเป็นจานร่อนโอ้ ออกแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าเมื่อกี้ภาพจับทันหรือเปล่านะ แต่เปิดแบบนี้ใส่เหรียญเข้าไปนะ แล้วก็ปิดยิงตรงนี้ แล้วก็ยิงตรงนี้นะ มันก็จะ พุ่งออก แต่อย่าไปยิงใส่กันนะ เดี๋ยวตาบอด ได้เวลามาดูโดเรมอนกันแล้ว มีใครเคยดูการ์ตูนโดเรมอนบ้าง เพื่อนๆชอบตัวละครอะไรกัน โดเรมอน โดเรมี่ โนบิตะ ชิซุกะ ไจแอนหรือว่าซูนิโอ เดคิซุงิหรือเปล่า เพื่อนชอบใครก็ลองคอมเมนต์มานะ และข้างในมีขนม โดเรมอนนี่คือพวงกุญแจนะเพื่อนๆ มีให้สะสมถึง 12 แบบนี่ มีให้สะสม และพี่ก็ได้แบบนี้มา เอาไว้ห้อยกระเป๋าได้นะเนี่ย และขนมเป็นเวเฟอร์ชานิดแท่งนะเพื่อนๆ พี่เทให้ดู นี่เป็นเวเฟอร์สอดไส้ช็อกโกแลต เฮ้ยอร่อย ฟินมาก เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เฮ้ยเฮ้ยแสดงเดี๋ยวเราจะมากินขนมนี่ กล่องสุ่มรูปสัตว์เอ้ยเดี๋ยวมาดูกันนะว่าได้สัตว์อะไร แต่ที่แน่ๆ อันนี้เป็นจุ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 มินิกุ้งซารสมาล่า นี่นะเห็นด้านในเลย แต่เดี๋ยวเรามาเปิดนี้กันก่อนดีกว่า Happy Farm Stick Candy นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้มาทั้งหมด3อันนี่เขียวส้มแล้วก็ชมพู ดูทั้งหมดเลย เปิดทีเดียว3ห่อไปเลย ชมพูเป็นรูปวัว สีเขียวเป็นรูปน้องหมี แล้วหมีมันร้องยังไงอะแบะเฮ้ยนี่มันแพะ <laughs> และอันนี้ ลูกอมน้องเป็ดหมีเป็ดวัว เพื่อนๆชอบสัตว์ตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ แต่พี่จะกินทุกตัวเลยสตรอเบอรี่สีเขียวอ่อนๆ เหมือนเมลอนนะ เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เฮ้ยเฮ้ยใช่หรือเปล่า และกับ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 น้องเป็ด ออกรสส้มอ่อนๆ พูดถึงน้องเป็ดพี่ยังมีอันนี้ด้วยนะ แต่ว่าคลิปนี้ยังไม่ได้มาแกะอันนี้ใครที่อยากดูคอมเมนต์บอกพี่ทีเท่ด้วยนะ เพราะเดี๋ยวเราจะมากินของเผ็ดของแซ่บกันก่อนกับมินิกุ้งซ่า มาดูกันเลยนะ มาดูกันว่าจะแซ่บซ่าแค่ไหน นี่นะเพื่อนๆ กุ้งเป็นแฟนกันหรือเปล่ากินเลยละกัน ไม่เผ็ดมาก แต่รสหม่าล่านะ นี่จ้ะนี่จ้ะนี่จ้ะโอ้โห บอกเลยว่าอลังการงานสร้างมากสำหรับลูกอมจูปะจุ๊บแบบ tower นะเพื่อนๆจูปะจุ๊บ tower โอ้โห ดูสิเพื่อนๆมีหลายรสหลายสีเลยอลังการงานสร้างมาก และนอกจากนี้เรายังจะกินนี่สการ่าช็อกโกแลตและทาดามโอวัลตินแต่เดี๋ยวเรามาเลือกกินหนึ่งสีก่อน เฮ้ย กินสีอะไรดีอะเอาสีเขียวละกันนี่เราตั้งไว้อย่างนี้เลยไหมซึ่งสีเขียวนะครับเป็นรสแอปเปิลทอดอม ลองเลย กินแอปเปิลหอมมาก และก็มาถึงคิวของลูกอมช็อกโกแลตกันบ้างกับนี่สการ่าเปิดก่อนเลย มาดูข้างในกันเขาสกรีนคำว่าตัว U ด้วยนะ มาต่อกันที่โอวัลตินดูเลยโอวัลตินนี่เขาดูมีตัว S ตัว X หรือว่าจะมีทุกตัวอักษรหรือเปล่านะ ขนาดต่างกัน เพื่อนๆล่ะชอบอันไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ ชอบทั้งคู่ กินอันนี้อีกอันละกัน นี่คือเยลลี่ภาษาไทยก็เอ่ยกอไก่ขอไข่อยู่ในกางเกงคอควายตรงเตงเฮ้ยมันแปลกๆปะเลิกท่องก่อนเรามากินเยลลี่ภาษาไทยนะเพื่อนๆมาดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไงได้มาเยอะนะเนี่ยนี่ดอเด็กหรือคอควายอะสระอาได้ดอเด็กมาอีกแล้วอันนี้คอควายอันนี้พอพานนะแต่ก็เหมือนตัว W เฮ้ยหรือว่าตัว M ลองผสมกันนะก็จะเป็นพอพานสระอาดอเด็กอ่านว่าพาดนะถ้าเอาพอพานออกเอาคอควายใส่เข้าไปก็จะเป็นคำว่าคาดอันนี้น่าจะเป็นกอไก่ถ้าเราใส่ดอเด็กสระอากอไก่ <laughs> อ่านว่าเดี๋ยวเรามากินสีเหลืองกันก่อนละกันเนาะ อย่าลืมนะอันนี้น่าจะเป็นขอไข่นะหรือไม่ก็สระอูนะเพื่อนๆกินสีแดงสีฟ้า เยลลี่หนึบหนับมาก